สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันอีกแล้วนะครับทางช่อง Captain DIY นะฮะตอนนี้ผมอยู่ในรถ เอ็ม อี พี นะครับแหมติดว่าพูด เอ็ม จี แซด เอส อี วี นะเราหลังจากที่เรารับรถมาแล้วนะครับผมได้ทดลองขับเป็นระยะทางสั้นๆนะยังไม่ได้ขับทางไกลนะครับก็ขับไปกลับในภายในกรุงเทพอยู่นะครับแต่ว่ามีสิ่งหนึ่งนะครับตอนนี้ที่รู้สึกว่ามันขัดใจอย่างรุนแรงเลยสำหรับ เอ็ม จี อี พี นะครับนั่นก็คือเรื่องของที่พักเท้านะครับในส่วนของการวางเท้าเวลาขับขี่เนี่ยแค่เราขับใกล้ๆนะครับมันทำให้เราเมื่อยมากเลยวันนี้นะครับเราก็เลยจะมา ดี ไอ วาย นะครับในการทำที่พักเนี่ยให้มันเตี้ยลงนะครับเพื่อให้เราขับสบายนะครับก็ยังไงคลิปนี้ต้องขอขอบคุณนะครับทางผู้ใช้งาน เอ็ม จี อี พี ก่อนหน้าเรานะครับที่ได้ทำคลิปไว้นะครับก็ผมขึ้นชื่อแล้วก็ชื่อ Facebook ให้นะครับว่าเป็นคนที่คิดวิธีนี้นะครับก็ต้องขอบคุณมากๆเลยผมก็ขออนุญาต Copy นะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะเอามาเผยแพร่ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับว่าการทำตรงนี้มันเป็นยังไงนะเดี๋ยวเราไปดูก่อนว่าพื้นที่รองเท้าของ เอ็ม จี อี พี เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับจะเห็นว่าที่รองเท้าของ เอ็ม จี อี พี เนี่ยโอ้โหตรงนี้เนี่ยมันชันมากนะเวลาเราขับเนี่ยมันจะทำให้เราเมื่อยมากเลยนะครับไม่รู้ว่าเขาดีไซน์มายังไงนะนะแต่เนี้ยใครที่แบบไม่ต้องตัวสูงตัวเตี้ยใครก็ตามที่มานั่งขับนะครับจะรู้สึกไม่สบายมากเลยนะเดี๋ยวเรามาดัดแปลงกันตรงนี้นะแน่นอนว่าอุปกรณ์ที่ต้องใช้นะครับเราก็จะมีไขควงปากแป้นนะครับไว้ขันตัวกิ๊บมันออกมาแล้วก็ตัวคัตเตอร์ไว้ตัดนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าทำยังไง นะครับเราก็ จะต้องงัดเอาตัวนี้ออกมาก่อนนะครับ นะงัดเอาตัวนี้ออกมาแล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องรื้อตัวจุดนี้ออกมาเดี๋ยวผมทำให้ดูนะ นะเราต้องแงะตัวนี้ออกมานะครับมันจะยากนิดนึงนะ นะครับงัดออกมาเนี่ยเห็นไหมท่านผู้ชมเห็นไหมงัดออกมาแล้วเราก็ดึงออกมา จะเป็นลักษณะนี้นะครับเป็นกิ๊บธรรมดานะครับนี่ไม่เสียหายนะ จากนั้นเราก็ดึงตัวแผ่นพลาสติกตรงนี้ออกมานะครับ ดึงออกมาไม่ยาก นี่นะออกมาอ่ามันจะมีกิ๊บตัวนี้อีกตัวนะครับ ตรงด้านนี้นะหลังตัวแป้นเบรกนะครับดึงออกมาอีกตัวหนึ่งเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันจะดึงพรมตัวนี้ออกมาไม่ได้ นี่นะฮะ ปูดขนาดนี้เลยเนี่ยปูดขนาดนี้เลย ไม่รู้มันจะ ใหญ่อะไรขนาดนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะกรีดออกเลยนะ นี่นะฮะเดี๋ยวเราก็จะกรีดตรงส่วนนี้ออกมาทั้งหมดเลยนะ มันเป็นโฟมนะครับก็กรีดไม่ยาก อ่ะเดี๋ยวผม กรีดเสร็จแล้วเดี๋ยวเอาออกมาให้ดู นี่ฮะผมกรีดออกมาแล้วเนี่ยกรีดอย่างนี้เลย แล้วก็ดึงออกมาเลย เนี่ย มันเป็นก้อนหนาขนาดนี้เลย นะเดี๋ยวเราก็ตกแต่งตรงนี้ให้มันสวยงามแล้วเดี๋ยวใส่กลับเข้าไปนะครับนะเราก็จะเอากิ๊บตัวนี้นะครับใส่เข้าไป นี่นะที่ปลายนิ้วผมชี้เนี่ยใส่เข้าไปก่อน กดเข้าไปแล้วเดี๋ยวเราใช้ไขควงขันเข้าไปนะครับสำหรับในส่วนด้านข้างนะเราก็ใช้แผ่นเดิมนี่แหละนะครับแผ่นเดิมของเขานี่แหละติดเข้าไปเลย นะก็ประกบเข้าไป นี่นะเดี๋ยวใช้กิ๊บตัวนี้ใส่เข้าไปที่รูนะครับเดี๋ยวเราประกอบก่อนนะอ่าใส่เรียบร้อยแล้วนะครับยากสุดก็คงจะเป็นตอนใส่ตัวนี้แหละเพราะว่า รูมันเล็กแล้วก็มันจะบานออกเราต้องหุบไอตัว ตัวกิ๊บล็อกมันเข้าไปแล้วก็ดันเข้าไปนะครับแต่ใส่ง่ายนะอ่าเดี๋ยวเรามาลองเทสกัน โอ้ ง่ายขึ้นสบายขึ้นเลยครับ
มันยอดมาก
ท่านผู้ชมมันสบายขึ้นเลยเนี่ยเหยียบลงไปนี่คือเราสามารถเอาเท้าพักลงไปได้สุดเลยนะครับไม่เมื่อยแล้วตอนแรกมันอยู่อย่างนี้เลยอ่ะตอนนี้มันลงไปอย่างนี้นะครับ สบายมากเลยนะส่วนตัวผมเนี่ยผมถอดออกหมดเลยเนี่ยแล้วมันสบายแต่ใครที่อาจจะรู้สึกว่ามันไม่ได้ลำบากมากเนี่ยก็อาจจะลอง เอ่อตัดให้มันบางลงนะแต่ส่วนตัวผมเนี่ยเอาออกมาทั้งยวงเนี่ย สบายสุดๆเลยครับ ลองดูเนี่ยมันหนาขนาดนี้เลยนะ ใหญ่เท่าหัวเด็กเลยคิดดูแล้วกันครับว่ามันจะชันเท้าขนาดไหน อ่าแล้วเป็นไงกันบ้างคลิปนี้ใครที่ใช้ mg ep อยู่หรือว่าที่กำลังจะได้รับรถ mg ep ลองดูนะครับว่าเอาไปขับถ้ามันปวดขาไม่สบายแบบนี้นะครับเปิดคลิปนี้แล้วทำตามได้เลยนะครับถ้าชอบคลิปในนี้นะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับใครที่เข้ามาช่อง Captain DIY เป็นครั้งแรกฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะอัปโหลดในสัปดาห์ถัดๆไปนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ